ยมังกรบทที่เจ็ดร้อยสี่สิบสามสิ้นสุด เรียกได้ว่าความสามารถของจั่วจู้นั้นก็ไม่ธรรมดา ถึงจะไม่ได้ใช้ยาพันธุกรรมในร่างกายเป็นตัวช่วยในการยกระดับพละกำลังทว่าก็ใช้ความเร็วเพียงชั่วพริบตาเท่านั้น ภายใต้แสงอาทิตย์สาดส่องความเร็วในการเคลื่อนไหวของจั่วจู้รวดเร็วดั่งสายฟ้า มือถือดาบฟันลงไปอย่าคิดว่ากระบวนท่านี้ธรรมดาจอมยุทธคนไหนก็ใช้ เนื่องจากกระบวนท่านี้ของจั่วจู้นั้นต่างออกไป กระบวนท่านี้มีชื่อว่าผาคลื่นลม ผาคลื่นลมเป็นกระบวนท่าที่ผู้แข็งแกร่งของญี่ปุ่นในสมัยโบราณท่านหนึ่งคิดค้นขึ้นมา จากการที่เขาเดินทางผ่านทะเลแล้วเห็นน้ำทะเลซัดสาดโขดหิน เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากในสมัยนั้น กระทั่งวันหนึ่งมีอัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้ถือกำเนิดบนโลกใบนี้และได้มีการคิดค้นท่าไม้ตายแบ่งคลื่นขึ้นมาจนทำให้ผาคลื่นลมพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง และมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกล ซึ่งกระบวนท่าทั้งสองในอดีตของประเทศญี่ปุ่นนี้จั่วจู้ได้เรียนรู้และเข้าใจแล้ว กระบวนท่าที่เขาใช้ในตอนนี้คือผาคลื่นลม จั่วจู้ศึกษาผาคลื่นลมจนเข้าใจอย่างถ่องแท้จนถึงขั้นที่ดาบและคนรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ต้องรู้ว่าขั้นนี้เป็นขั้นที่นักดาบมากมายใฝ่ฝันที่จะบรรลุแต่ทำไม่ได้ ดาบฟันผ่านอากาศตรงหน้าของจั่วจู้จนเกิดเสียงน่ากลัวจนทำให้รู้สึกถึงลางที่ไม่ดี ผู้ชมที่อยู่ในสนามไม่ขาดแคลนผู้เชี่ยวชาญ ตอนนี้ล้วนสัมผัสได้ถึงอานุภาพจากดาบของจั่วจู้ ไม่เสียแรงที่เป็นถึงอัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้ของประเทศญี่ปุ่น จั่วจู้ในตอนนี้แตกต่างจากบทที่ดวลกับเทียนอิงอย่างชัดเจน พลังของเขาพุ่งสูงจนถึงขั้นที่น่ากลัว ก่อนหน้านี้จั่วจู้ไม่ใช้ท่านี้ก็เพราะกลัวว่าจะเป็นการเผยความสามารถแล้วเฉินเฟิงจะหาทางตั้งรับได้ ดังนั้นเขาจึงเก็บซ่อนความสามารถที่แท้จริงไว้ ไม่อย่างนั้นวันที่ดวลกับเทียนอิง มีโอกาสสูงมากที่เทียนอิงจะตายคาเวที เมื่อต้องเผชิญกับกระบวนท่าที่ดุร้ายของจั่วจู้ เฉินเฟิงไม่ได้ตกตะลึงแต่เขากลับใช้เท้าข้างหนึ่งดันพื้นแล้วหมุนตัว อาศัยพลังจากเอวส่งขึ้นมายังช่วงไหล่ จากนั้นมือขวาก็กำหมัดแล้วชกออกไป นี่ไม่ใช่ท่าไม้ตายของเฉินเฟิงแต่มันคือมัดไฟ ถึงแม้จะไม่ใช่ท่าไม้ตายทว่าเฉินเฟิงรวมลมปราณในร่างกายและอวัยวะภายนอกเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ฉับพลันทั้งสองคนก็ปะทะกันพลังภายในของเฉินเฟิงถูกปล่อยออกไปตามหมัดที่พุ่งไปทางจั่วจู้ ราวกับต้องการทำลายพลังทั้งหมดของจั่วจู้ ทว่าพลังผ่าคลื่นลมที่ถูกส่งมาจากดาบของจั่วจู้ลดทอนพลังทำลายล้างของเฉินเฟิงไม่หยุด ฉับพลันพลังทั้งสองก็ระเบิดออกคลื่นพลังกลุ่มหนึ่งแผ่กระจายไปรอบด้านโดยมีพวกเขาทั้งสองคนเป็นจุดศูนย์กลาง แม้แต่ก้อนอิฐจากพื้นยังแอตกออกจอนะมีเศษอิฐบางส่วนถูกพัดขึ้นมาโดยคลื่นพลัง มองไกลๆจะเห็นว่าพลังของทั้งสองคนนั้นสูสีกัน การปะทะกันในครั้งแรกนี้ถือว่าทั้งสองฝ่ายเสมอกัน ไม่มีใครขยับถอยหลัง ถึงแม้ดูภายนอกจะเสมอกันทว่าจั่วจู้กลับรู้สึกถึงความเจ็บปวดจากช่วงแขนราวกับถูกเหล็กเผาลวกจนเกิดอาการสั่นเล็กน้อย เฉินเฟิงก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเขารู้สึกแขนแข็งกระด้างและมีอาการชาเป็นพักๆจนถึงขั้นเจ็บปวดเล็กน้อย เหตุการณ์แบบนี้ทำให้ทั้งสองคนอึ้งไปอย่างไม่อยากจะเชื่อ จั่วจู้อึ้งเพราะถึงแม้เขาจะไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายแบ่งคลื่นแต่ผ่าคลื่นลมก็เป็นท่าที่แข็งแกร่งไม่แพ้กัน ไม่เพียงแต่ทำอะไรเฉินเฟิงไม่ได้ ตัวเขาเองกลับเกือบได้รับบาดเจ็บ เขาจะไม่อึ้งได้อย่างไร ด้านเฉินเฟิงก็อึ้งไม่แพ้กันเท่าที่ดูมาเขาคิดว่าพลังภายในของจั่วจู้นั้นแปลกประหลาดเป็นอย่างมาก คลื่นทั่วไปจะเป็นคลื่นต่อคลื่นและคลื่นจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆหากเขาไม่รู้มาก่อนคงบาดเจ็บหนักแน่ ทั้งหมดนี้ดูเหมือนนานทว่าความจริงแล้วเกิดขึ้นในชั่วพริบตาราวกับสายฟ้าฟาด ความคิดของทั้งสองคนก็ผ่านไปในชั่วพริบตาเช่นกัน เฉินเฟิงไม่ลังเลพลังถูกส่งไปที่ขาจากนั้นก็เตะออกไปยังช่วงน่องของจั่วจู้ จั่วจู้ก็ตอบสนองโดยการขยับหลบได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ก้าวเท้าไปด้านหน้าหนึ่งก้าวแล้วฟันดาบในมือไปที่ศีรษะของเฉินเฟิงครั้งหนึ่ง อานุภาพของดาบนี้มากกว่าครั้งก่อนหน้านี้เสียอีก ในครั้งนี้เฉินเฟิงก็ไม่มีการขยับหลบเหมือนเดิม ทว่าเขายกแขนซ้ายขึ้นมาเป็นกำบัง ส่วนมือขวาก็ชกออกไปที่หน้าของจั่วจู้ กระบวนท่านี้ของเฉินเฟิงเป็นการรวมฟ้าดินเข้าด้วยกัน หากฆ่าศัตรูพันคนต้องตายแปดร้อยคน ทว่าจั่วจู้ไม่กล้าพนันเพราะถึงแม้ดาบนี้ของเขาจะฟันโดนแขนซ้ายของเฉินเฟิง แต่ในช่วงวินาทีปัดป้องนี้เขาไม่มั่นใจว่าตัวเองจะฟันโดนศีรษะของเฉินเฟิงหรือไม่ ทว่าหมัดนั้นของเฉินเฟิงต้องชกโดนหน้าเขาแน่นอน ไอ้บ้า จั่วจู้ตะโกนด่าออกมาไม่กล้าฝืนสู้ต่อร่างของเขาลอยออกจากเขตการโจมตีในชั่วพริบตา เมื่อต้องเผชิญกับวิธีการต่อสู้ไม่คิดชีวิตของเฉินเฟิง เขาก็เกิดความกลัว ถึงแม้เขาจะอยากฆ่าเฉินเฟิงทว่าหากต้องเอาชีวิตตัวเองไปแลก เขาไม่มีทางทำแน่ในช่วงที่เขาเว้นระยะห่างนั้นจู่ๆเฉินเฟิงก็โจมตีเข้ามา วินาทีนี้เฉินเฟิงราวกับเสือดุร้ายตัวหนึ่ง มือขวากำหลวมหลวมเป็นกรงเล็บกลายเป็นมวยสิงอี้ ถึงแม้วิทยายุทธของเฉินเฟิงจะซับซ้อนเพราะเกิดจากการรวมข้อดีของหลายตระกูลเข้าด้วยกัน ทว่ามวยสิงอี้เหมาะกับเขาเป็นอย่างมาก ตอนนี้หมัดของเขาพุ่งไปยังจุดขมับของจั่วจู้แล้ว ต้องรู้ก่อนนะว่าจุดขมับคือจุดเปราะบางในร่างกายมนุษย์ สามารถเรียกได้ว่าเป็นจุดตายเลยก็ว่าได้ หากถูกกระแทกอาการอย่างเบาคือหมดสติ อาการหนักนั้นถึงขั้นเสียชีวิต ถึงจอมยุทธจะสามารถใช้พลังในร่างกายปกป้องจุดตาย ทว่าเมื่อต้องเผชิญกับการโจมตีที่แรงพอกันก็ไม่กล้าฝืนรับ แน่นอนว่าจั่วจู้รู้เรื่องนี้ดีจึงไม่กล้าฝืนรับ เขาจึงรีบขยับถอยหลังอย่างรวดเร็ว จะหนีไปไหน เฉินเฟิงตะโกนออกมาก่อนจะรีบพุ่งเข้าหาจั่วจู้อย่างรวดเร็ว ความเร็วของเขาแตะจุดสูงสุดในชั่วพริบตา จากนั้นก็โจมตีอย่างบ้าคลั่งราวกับลมพายุจนข่มจั่วจู้ได้อย่างสิ้นเชิง เรียกได้ว่าประสบการณ์การต่อสู้ของเฉินเฟิงได้ปรากฏให้เห็นแล้วในวินาทีนี้ ตายซะเถอะ จั่วจู้ที่โดนเฉินเฟิงโจมตีไฟโทสะก็ปะทุออกมาจึงฟันดาบออกไปครั้งหนึ่ง ดาบนี้คือท่าไม้ตายแบ่งคลื่นอย่างแท้จริงและก็เป็นท่าไม้ตายของจั่วจู้ เขาใช้ท่านี้ได้อย่างชาญฉลาดในระหว่างที่เฉินเฟิงกำลังโจมตีเขาอย่างบ้าคลั่ง ฉับพลันเขาก็โจมตีกลับ ท่าไม้ตายแบ่งคลื่นถือว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ระดับสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่เพียงเพราะชื่อเสียงโด่งดัง เมื่อท่านี้ถูกปล่อยออกไปราวกับว่าพลังทั้งหมดระหว่างโลกและสวรรค์มารวมกันอยู่ที่มือของจั่วจู้ เมื่อเขาตวัดดาบเงาดาบที่แข็งแกร่งมหาศาลค่อยๆแปลงร่างแล้วร่วงหล่นลงมาจากฟ้า วินาทีนี้เฉินเฟิงรู้สึกว่าระหว่างโลกและสวรรค์เหลือเพียงแค่เงาดาบขนาดยักษ์นั่นเท่านั้น ผู้ชอมาหายไปจั่วจู้ก็หายไปเหลือแต่เพียงเงาดาบที่น่ากลัว เฉินเฟิงอึ้งคิดไม่ถึงว่าท่าไม้ตายแบ่งคลื่นไม่ได้เป็นเพียงแค่พลังเท่านั้น มันยังมีผลต่อจิตใจด้วย พูดเหมือนนานทว่าความจริงรวดเร็วเป็นอย่างมาก ภายใต้แสงอาทิตย์เหมือนว่าเฉินเฟิงจะตกใจจนเดินเข้าไปหาเงาดาบ แย่แล้วเฉินเฟิงแย่แล้ว ตอนนี้เหล่าผู้ชมล้วนมีความคิดนี้โผล่ขึ้นมาเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมาย ถึงแม้บรรดาผู้ชมจะไม่รู้ว่ากระบวนท่านี้ของจั่วจู้มีชื่อว่าอะไร ทว่าพวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงอานุภาพของดาบนี้ เมื่อเผชิญกับดาบนี้เฉินเฟิงกลับแน่นิ่งราวกับกำลังเหม่อ ไม่ขยับหลบและไม่มีท่าทีจะปัดป้อง เช่นนั้นเขาต้องตายแน่ๆ มันจบแล้ว จั่วจู้เผยยิ้มเยือกเย็นราวกับว่าเขาเห็นภาพเฉินเฟิงตายคาสนามแห่งนี้ ดาบนี้เขาต้องการฆ่าเฉินเฟิงให้สิ้นซาก หากเป็นจอมยุทธคนอื่นเจอท่านี้เข้าไปคงตายอย่างไม่ต้องสงสัย แม้แต่จอมยุทธขั้นหัวจิ้งชั้นกลางหากไม่มีวิทยายุทธที่แข็งแกร่งพอจุดจบก็คือตายเหมือนกัน ทว่าคนที่เขาเจอคือเฉินเฟิงถึงจั่วจู้จะเป็นอัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้เป็นจอมยุทธเยาวชนที่หาตัวจับยากของประเทศญี่ปุ่น มีความสามารถขนาดนี้ทั้งที่อายุยังน้อย ทว่าเมื่อเทียบกับเฉินเฟิงแล้วยังห่างชั้นกันอยู่ไม่น้อย ยังไม่พูดถึงเรื่องความสามารถแค่ประสบการณ์ของเฉินเฟิงตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่ใช่จั่วจู้คนเดียวจะเทียบเคียงได้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ท่าไม้ตายแบ่งคลื่น